คิดถึงพี่พิรุณเนาะ ขอบคุณใจส้มครับ
แล้วค่อยว่ากันเรื่องนิสัย
ทุกคนคุยกันได้นะคะฝากเคาะใจให้หน่อยได้ไหม
มันจะมีคนที่รักกันมากกว่ามันจะมีคนที่ต้องเสียน้ำตาไม่ต้องเดาก็รู้
ร้องไห้แบบอีกแล้วอย่าบ้า อย่าเป็นบ้าดิ
มันจะมีคนที่ไม่เคยสนใจมันจะมีคนที่
ไหมล่ะคืออะไร คืออะไร
จะเอาไปคืนทำได้ไหม คนดีๆมีให้รัก การไปรักคนที่ใจ
อะไรพี่เบล คุณบุ๊กกี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แค่สักที คนที่เขารัก เดินเข้ามาเราก็ตายที
ไม่ได้หมายถึงหนูแน่นอน เพราะพี่เบลไม่ชมหนูแน่นอน
ไม่เคย
โอ้โห อืม
เชื่อใจ
จริง
นอกทางอยู่เรื่อยไป
หนูรู้อยู่ละ เลิกเลยเลิกเลยอ๋อเลฟเออโอเคโอเค
ใจหนึ่งก็อยากจะไม่ไหว
เอาเหอะเชฟ
ยังทำใจไม่ไหว
ถ้าเชฟจะเป็นอย่างนี้เอาเหอะ เชฟเบล วันจันทร์มีนัดใครนัด ไอชาเหรอใคร ใครนัด ใช่ มันทักมาหาหนูอยู่ว่าแบบหนูจะนี้ไหมหนูบอกว่ายังมือนี้กันเลย มันให้น้องมันไอ้นี่ไงจิ้มไง
คนดีๆมีให้รัก
แบบ ทำกันไปก่อนเลยเดี๋ยวของหนูนัดที่หลังก็ได้ จะจิ้มแขนตอนแรกอะ ไอชาเหรอใช่ไอชามันจะจิ้มแขนไม่ใช่เหรอ ลดแขน ใครจะลดแขน ไอ้หนุนเหรอหรือใครเออน่าจะไอ้หนุนมะพี่พิรุณไปไหนป้า ถามไอ้ย่าดี ไอ้หนุนเหรอไอ้หนุนจะจิ้มแขนใช่ปะ ใช่ใช่คนนั้นแต่ใช้ข้างละสองขวดอะ ไม่ไหววะ น่าจะหนักไปน้องเลยยังเนี่ย สองขวด ข้างละสองก็สี่ แปดดิใช่ไหม นางนกสวยจังคืนนี้เสียใจหนูไม่ได้สระผม หนูเก็บผมเพราะหนูไม่ได้สระผม สี่ขวดก็แปดอ่ะเออ ได้อยู่ได้อยู่ก็ได้การอยู่ โอ้ปวดหลัง
วันที่เรารักใคร
ลองถ้าพี่เอาใบปลิวร้านข้าวไปวางใต้คอนโดได้ปะทำเฉยๆวางได้ไม่ต้องติดต่อแค่มาวางวางได้
เห็นเลยว่าต้องพยายามเท่า แค่เมื่อไรด้วยกันมา บางอย่างก็ยากที่จะ
ได้ได้ใต้ตึกอะตรงโต๊ะอะเอาไปไว้นี่ก็ได้นะพี่เบลที่มันเป็นที่ตั้งอะ
รับมันให้ได้ ที่ต้องจบ ก็พบว่าใจเราเองที่ยัง
เอามาวางไว้อะที่ตั้งอันเล็กๆอะวางไว้บนโต๊ะอะ
โลกของฉันใบเดิมก็ยังหมุน
ใต้คอนโด มีกี่ตึกวะ
เหมือนหยุดว่าเวลา
เออที่มันเป็นอันเล็กๆอะพี่เบลสี่เหลี่ยมอันเล็กๆอะ เดี๋ยวพี่จะทำใบปลิวด้วยก็ได้นะ
ว่าเรานั้นคงเปลี่ยนใครไม่ได้ จำเป็นบทเรียนจาก
มันมีกี่ตึก
ให้ได้
A B C
เจออีกครั้ง
F
เข้าใจ
E
ยินดี
ห้าตึกหกตึกมั้งห้าตอนห้าตึก
ไม่รู้ไหมเธอได้เปลี่ยนไปมากเลย ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้รักกันมาในทุกช่วง
โอ้ปวดหลัง
ตอนนี้ได้เห็นเธอเปลี่ยนเพื่อเขา ในสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนให้กับฉัน พอเข้าใจว่าใครสำคัญ เธอคง
พรุ่งนี้เบียร์มาหา
โดยไม่
ที่ร้านเหรอหรือว่าที่บ้าน โดนแฟตไปสองขวด
เคยวิงวอนเธอ
สองขวดพอเหรอไอเบียร์
ที่ต้องเริ่มใหม่
บอกมันสักสามไป
เหมือนวันนี้เธอไม่รู้จะเข้าใจ
เย้
แต่กลับบอกว่าตัวฉันเองที่เปลี่ยนไป ไม่เคยจะเข้าใจ จนเห็นในวันหนึ่ง
มาที่ร้านมันบอกอยากหน้าเล็กจะรั่ว
ไม่เห็นจะมีสักวันที่เธอทิ้งเขา
บอกมาลดน้ำหนัก บอกมาลดน้ำหนักด้วยไม่ใช่ฉีดแต่หน้า
ฉันจนกว่า
มีปลาสิบตัวจมน้ำห้าตัวเหลืออีกตัวงับ จมน้ำห้าตัว มันไม่จมน้ำสิ มันก็ต้องเหลือสิบตัวดิปลามันว่ายน้ำได้ปลามันอยู่น้ำทั้งสิบตัว
กันแล้วมันเข้าใจ ฉันกับรักครั้งใหม่ รู้ไหมเธอเปลี่ยนไปมากเลย
ใครที่อยากรู้จักน้องนกนะคะ ซื้อค่าร้านผม ผมจะแนะนำน้องนกจะเข้า
ในทุกช่วงเวลา
<laughs> พี่เบล เอางี้เลยเหรอ เชดอะไร
แค่เปลี่ยนให้กับฉัน พอเข้าใจว่าใครสำคัญ
มีสตินี่หว่า เอ้า หน้าตาเหมือนไม่ คนไม่มีสติสตังค์กับเขาเลยเหรอเนี่ย แล้วเพลงคือ พี่ sorry พี่ sorry เดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ เอา น้องกูเป็นบ้าตัวนี้มือนี่เอา เอาเพลงอะไรไอ้ย่าอยากฟังเพลงอะไรขอมาเร็ว ปวดหลังวะ ปวดหลังอะ เร็วๆขอเพลงมาเร็ว ไม่รู้ ไม่รู้พี่เปิดเพลงเศร้านะ แบบที่ฉันเคยทำ เสร็จแล้วพี่
ฉันเพียงขอให้เธอปลอดภัย ไม่วันไหนยอมกอดใคร ให้เขากุมมือเธอเอาไว้แบบที่ฉันเคยทำไม่อาจจะคว้าเธอกลับมา แต่ว่าฉัน
เศร้าก็ร้องไป
เข้าใจ รักมากเท่าไรต้องปล่อยไปให้เธอได้เจอ
ไม่ต้องร้องร้องทำไม
ดีกว่า
ใครเขาร้องไห้กัน บ้าจริงจริงเป็นบ้า เดี๋ยวนี้เป็นบ้า
ดวงจันทร์ลับฟ้าฉันมองเธอช้าๆที่ในตาข้างขวา ของเธอ ถึงจะดูเล็กน้อยฉันค่อยๆปลอบเธอ ก่อนจะไม่ได้เจอก่อนลำลา เรื่องราวมากมายที่เราไม่อาจเขียนกันให้มันสวยงามอย่างเคย เรื่องราวต่อจากนี้ไป ให้เธอคิดมันและฉันขอเพียงเท่านี้ ฉันเพียงขอให้เธอปลอดภัย
ไม่เอาเอาเพลงนี้ดีกว่าอยากฟังเพลงเนี้ย
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมารอพูดคุยกับเราอยู่ตรงนี้นะครับยินดีต้อนรับคุณเหมืองพลอยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ฟังทางบ้านด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับการเดินทางมาที่คลื่น
รถติดมากเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะทุกคนกำลังกลับบ้านด้วยค่ะช่วงเวลานี้
ครับก็อาจจะเป็นเพราะเป็นวันคืนวันศุกร์ด้วยนะครับอ้าววันนี้ได้ข่าวว่ามีเพลงใหม่จะเอามาให้พวกเราฟังกันเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรครับ
ให้ฉันนั่งเป็นเพื่อนเธอค่ะ
ให้ฉันนั่งเป็นเพื่อนเธอทำไมถึงต้องเป็นให้ฉันนั่งเป็นเพื่อนเธอมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อืม มันเริ่มมาจากพลอยอยากแต่งเพลงให้กำลังใจคนคนหนึ่งค่ะ แล้วก็อยากให้ใครหลายๆคนที่ได้ฟังเพลงนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนเข้มแข็งที่กำลังเหนื่อยอยู่ เป็นคนเก่งของใครสักคนหนึ่งที่อาจจะนั่งเสียใจอยู่ที่ไหนสักที่คนเดียว พลอยแค่คิดว่ามันคงจะดีค่ะ ถ้ามีสักที่ที่ปลอดภัย หรือมีสักเพลงที่พอจะนั่งเป็นเพื่อนเราได้ ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นเราไปฟังกันครับให้ฉันนั่ง
ไม่อยากต้องเห็นว่าเธอน่ะเสียใจ ไม่อยากให้มีอะไรทำให้เธอมีน้ำตา
โดนเตือนอีกแล้ว เออ
ก็รู้เธอพยายามเรื่อยมา
ให้ได้อย่างนี้
นั่งลงตรงนี้ และเธอไม่ต้องพูดอะไร
ไอ้นิวพี่โดนเตือนแล้วน้อง
ปล่อยให้ฉันได้นั่งอยู่เป็นเพื่อนเธอ
กูโดนเตือนอีกแล้ว TikTok เตือนอีกแล้ว
แค่แบ่งมันมาให้ฉันหยดน้ำตาของเธอ ให้ที่ตรงนี้ไม่มีฉัน แค่ลองหลับตาแล้วปล่อยมันออกมา ที่ตรงนี้นั้นปลอดภัยจะไม่มีใครทำร้ายเธอ จะโวยวายจะร้องไห้จะดังแค่ไหน จะไม่ให้ใครต้องมาได้ยินเธอ จะมีบางทีที่ใจไม่แข็งพอ ขอแค่เธอซบอิง
ขอเพลง
ตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องไหว
คนไม่ใช่ฉันอยู่ในคำนั้น
พยายาม
บอกเลย พี่ขอเพลงช็อต feel หนูอ่ะเดี๋ยวค่อยเปิดได้ไหมช็อต feel เกินโอ้
ที่ตรงนี้นะปลอดภัยจะไม่มีใครทำร้ายเธอ จะโวยวายจะร้องไห้จะดังแค่ไหน ก็จะร้องมันเป็นเพื่อเธอ
งัดทางงัดเออเอาเถอะแต่ละคน แต่ละคนขอเพลง ปวดหัววะอยู่ก็ปวดหัวเอา